ทำเอาโอตะช็อกกันทั้งประเทศนะคะ เมื่อ มิวสิค BNK สี่สิบแปด ค่ะ ประกาศจบการศึกษากลางงานเลือกตั้ง หลังจากที่ประกาศผลได้ลำดับที่สองค่ะ ทำเอาเหล่าโอตะใจสลายกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อ มิวสิค BNK สี่สิบแปด หรือแพรวาสุธรรมพงศ์ประกาศจบการศึกษากลางงานประกาศผลเลือกตั้งครั้งที่สาม เพื่อหาเซมบัตสึซิงเกิลที่ สิบสอง ของวง BNK สี่สิบแปด และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด โดยในขณะที่มีการประกาศผลของผู้ที่ได้ลำดับที่สอง ได้คะแนนไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ โทเค็น นั่นก็คือ มิวสิกสมาชิก BNK สี่สิบแปด รุ่นที่หนึ่ง ซึ่งระหว่างที่มีการกล่าวขอบคุณอยู่นั่นเองค่ะ มิวสิกก็ได้กล่าวขอจบการศึกษาว่าหนูมีสิ่งสำคัญที่อยากบอกทุกคนที่หนูรักในวันนี้ ดิฉันนางสาวแพรวาสุธรรมพงศ์ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK สี่สิบแปด ค่ะนอกจากนี้เธอยังบอกอีกนะคะว่าได้เห็นการเติบโตของ สี่สิบแปด Group ประเทศไทยที่มาไกลแล้ว ได้เห็นน้องๆที่มีความสามารถ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างแล้ว แต่ทั้งนี้การตัดสินใจจบการศึกษาที่เกิดขึ้น ก็ยังไม่มีการปรึกษากับผู้บริหาร แต่เธอก็จะยังคงเป็น member ของ BNK สี่สิบแปด จนกว่าจะสิ้นปีนี้ค่ะ